โย่สวัสดีครับน้องๆทุกคนนะครับพี่พี่เตียวนะครับคลิปนี้นะครับพี่จะมาเล่าเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเทคนิคการใช้เกี่ยวกับ buddy หรือว่าที่เราเรียกว่าคนเอาไว้ถามนะครับในการเตรียมสอบสนามใหญ่ของพวกเราเนี่ยมันจะมีบุคคลคนหนึ่งที่เป็น key man สำคัญนะก็คือว่า คนเอาไว้ถามในสมัยก่อนเนี่ยในหนังสือข้อสอบที่พี่เขียนไว้นะครับ คนเอาไว้ถามหรือว่า buddy เนี่ย ก็จะเป็นคนสำคัญที่จะคอยเคลียร์ปัญหาให้เรา เวลาเรา ทำไม่ได้ใช่ไหมแต่พอ พอมายุคเนี้ยคนเอาไว้ถามจำเป็นไหมก็จำเป็นแต่ว่ามันเปลี่ยนเป็นรูปแบบของออนไลน์ก็คือเราอาจจะมีไลน์ของคนเก่งสักคน หรือไลน์ของกลุ่มเพื่อนที่ เรียนด้วยกันแล้วมีความเก่งที่จะสามารถเคลียร์ปัญหาให้เราได้นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งคือทีมงาน ทีมงานการสร้างทีมเนี่ยยังจำเป็นอยู่ไหม คำตอบคือไม่จำเป็นนะครับในในหนังสือข้อสอบอ่ะการสร้างทีมคือทีมงานที่จะช่วยให้เราเนี่ย ทำข้อสอบมีแรงทำข้อสอบได้แต่อีกมุมหนึ่งคือถ้าเราจับกลุ่มกันหลายคนเป็นทีมงานเนี่ย มันทำให้เราเล่น มันทำให้เราคุยกันมากกว่าที่จะทำข้อสอบฉะนั้นคนเก่งๆนะส่วนใหญ่เราสังเกตว่ามันจะชอบซุ่มนะครับมันจะชอบชอบซุ่มฉะนั้นอ่าคีย์สำคัญที่ทำให้เราพัฒนาเลยก็คือการที่เรามีวินัยมีสภาพแวดล้อมดีแล้วก็มีคนไว้ถามทีมงานไม่จำเป็นแหละโดยเฉพาะรูปแบบของการเรียนออนไลน์ในปัจจุบันนะการเรียนออนไลน์ในปัจจุบันเนี่ยแค่มีวิดีโอสอนดีๆมีตำราดีๆมีคนเอาไว้ถามซึ่งมีในกลุ่มไลน์อะไรเงี้ย ตอบโจทย์กว่านะครับ แต่ถ้าเกิดเราเรียนสถาบันแล้วมีเพื่อนเอาไว้ถามข้างๆเนี่ยก็ได้เหมือนกันมันเป็นการเรียนรูปแบบเก่าไงก็เกิดผลทั้งสองแบบแต่ข้อดีของการเรียนสถาบันมันดีตรงที่ว่าสภาพแวดล้อมที่ทุกคน ทุกคนนั่งเรียนอย่างจริงจังเนี่ยมันจะดีกว่าการเรียนออนไลน์ที่ต้องคุมด้วยตัวเองแต่การเรียนออนไลน์มันก็ไม่เสียหายนะถ้าเราคุมตัวเองอยู่นะครับฉะนั้นน้องๆที่ถามพี่มาเนี่ยว่า ไอ้เกี่ยวกับทีมงานที่เนี่ยเราควรจะมีไหม ไม่ต้องมีก็ได้เพราะบางทีมีมันก็อาจจะพาเราเล่นพาเราคุยอะไรเงี้ย แต่คนเอาไว้ถามยังต้องมีอยู่แล้วก็คนเอาไว้ถามที่ทรงประสิทธิภาพที่สุดก็คือ คนเก่งที่อยู่ในกลุ่มไลน์ก็ได้อยู่ในกลุ่มอาจารย์ติวเตอร์ที่สามารถคุยได้ส่วนตัวย้ำนะว่าต้องตอบตลอดเวลาถ้าเราถามไปแล้วตอบพรุ่งนี้ อันนี้ไม่ค่อยไม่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 ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นการทิ้งช่วงเวลานานไป นะครับเราอาจจะแก้โดยการเอาไปใส่สมุดทำไม่ได้แล้วเราค่อยถามทีหลังแต่ถ้าเกิดเรามีกลุ่มที่แบบว่าคอยตอบ support เราตลอดเวลาเนี่ยถือว่าดีแล้วนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับน้องๆที่กำลัง สงสัยข้อนี้อยู่ว่าเราจะควรจะมี buddy ไหมเราควรจะสร้างทีมไหมไม่จำเป็นแหละนะครับ